ศรีลังกาเปิดแล้วใช้การตรวจเยอะๆแทนการกักตัว คนไทยฟรีวีซ่า 30 วัน ซื้อประกันแค่ 12 US ดอลลาร์ คือเปิดแล้วนะครับ ตั้งแต่ 21 มกราคมนะ แล้วก็คนไทยเป็นวีซ่า on arrival ก็คืออยู่ได้ 30 วันนะครับ เอามีลงเอาไว้ใน gonoguide.com/reopen นะครับ หัวข้อ visa on arrival แล้วเราก็เลื่อนลงมาเจอศรีลังกานะ ก็คือเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าเขาจะแถลงตอนวันที่ 1 มกราก็คือผ่านมาแล้วว่าจะเปิดวันไหนก็คือสรุปว่าเปิดแล้ว 21 มกรานะครับ แล้วก็ไม่ต้องกักตัว ก็คือใช้การตรวจแทนการกักตัว อย่างที่เราได้ทาง WTTC องค์กรสภาท่องเที่ยวของโลกเนี่ยเขาระบุว่าให้ใช้การตรวจแทนการกักตัวก็ได้ แหมกักทำไมไม่รู้นะ การท่องเที่ยวพังย่อยยับอ่ะเนาะ ฉะนั้นเขาก็ถ้าเราไปสัก 7 วันก็ตรวจ 2 ครั้ง ถ้าเกิดไปสัก 14 วันก็จะตรวจเป็น 3 ครั้ง แล้วก็ประกันเนี่ยที่คุ้มครองโควิดนะ จ่ายแค่ 12 US ดอลลาร์ ประมาณไม่ถึง 400 บาท แต่ว่าได้วงเงินสูงถึง 50,000 US ซึ่งเยอะมากของเราเนี่ยนะ บังคับซื้อแพงๆ คือเราทำธุรกิจขายประกันหรือไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าของเราคือวงเงินประกันโควิด 100,000 US ใช่ไหมแต่ค่าประกันนี่คือแพงมาก แพงกว่านี้เยอะมาก อาจจะประกันเขาแค่ 2 สัปดาห์นะ เดี๋ยวจะหาว่าปรักปรำก็ประมาณไม่ถึง 400 แต่ของเราประกันนี่สตาร์ทที่ 1,600 นะสำหรับประเทศเสี่ยงต่ำนะ 30 วันนะ สตาร์ท 1,600 ประเทศเสี่ยงต่ำแต่ประเทศเสี่ยงสูงก็หลายพันแพงกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย คือเอาเป็นว่าแพงกว่าแน่นอนประกันของเราถึงวงเงินจะเยอะกว่า แต่ถามว่านักท่องเที่ยวติดโควิดเขาใช้เงินเยอะขนาดนั้นในการรักษาเลยหรือ ใช่ไหมก็ 50,000 US ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ 1.5 ล้านแล้วนะ ใช้เงินเป็นล้านในการรักษานักท่องเที่ยวติดโควิดเลยหรือยังไง ใช่ไหมแต่ของเรา 100,000 US ก็ 3 ล้านกว่าบาทอ่ะ ใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยหรือ แสดงให้เห็นว่าทำไมเขาจึงทำได้ที่เก็บค่าประกันสำหรับ 2 สัปดาห์ไม่ถึง 400 บาท แต่ของเราค่าประกันคือขั้นต่ำก็ 30 วันละ แล้วก็เริ่มต้นก็ 1,600 ละ ประเทศเสี่ยงต่ำประเทศเสี่ยงสูงก็ 2,000 กว่าบาท แล้วก็เอาเป็นว่าค่าประกันแพงมากๆ ถ้าประเทศเสี่ยงสูงจะมา 90 วันก็ประมาณ 10,000 กว่าบาท อันนี้คือประกันที่สถานทูตแนะนำนะครับ แต่ว่าเจ้าอื่นๆก็ราคาอาจจะแตกต่างกันไป อันนี้สถิติโควิดของศรีลังกา สังเกตว่าประเทศเล็กทำไมถึงใจใหญ่ ประเทศใหญ่ก็ไม่รู้นะ ประเทศนี้คือเสียชีวิตแค่ 274 คน ถ้าเอามาหารกันกับ 55,000 แล้วเนี่ย อัตราการเสียชีวิตก็อยู่แค่ประมาณ 0.5% ไม่ถึง 0.5% ซะด้วยอะไรเงี้ย ถือว่าต่ำกว่าของเรา แล้วก็คือในภาวะแบบนี้คือเขาก็เพิ่งจะเปิดคิดจะเปิดใช่ไหม ก็คือตัดสินใจเปิดในภาวะที่ โควิดมันเพิ่มขึ้นจากตอนต้นเดือนตุลา ก็แสดงว่าไม่ได้รอให้ perfect ถึงจะเปิดก็คือเรียกได้ว่าเป็นการเปิดสู้เพราะว่าปิดนานกว่านี้เศรษฐกิจก็พังย่อยยับแล้วก็เขาก็เป็นเกาะซะด้วย เป็นเกาะกับไม่กลัวโควิดนะเพราะว่าเกาะนี้คือพื้นที่จำกัดมันก็น่าจะแพร่กันง่ายใช่ไหม ทีนี้เรามาดูว่าศรีลังกาเขาทำกันยังไงแต่ว่าเอาความคิดของออฟก่อนนิดนึงออฟเคยพูดไปเป็น10รอบแล้วแหละว่าจังหวัดท่องเที่ยวทางทะเลของเราเนี่ยสามารถเปิดก่อนได้คือจังหวัดอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ต่างชาติเนี่ยคือเขาจะปิดเขาจะกักอะไรก็เรื่องของเขาแต่จังหวัดการท่องเที่ยวควรจะเปิดได้แล้ว ควรจะเปิดตั้งนานแล้วด้วยก็คือแค่ว่าถ้าเป็นเกาะยิ่งเหมาะสมใหญ่เลยใช่ไหมแต่ความเป็นจริงคือเกาะของเราตอนเนี้ยที่เรามีระลอก2นี้เนี่ย แม้แต่คนในประเทศก็ยังกักทั้งที่ต่อให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเข้มยังไงก็ตามเนี่ยนะจำนวนมันก็แค่ไม่เยอะต่อวันใช่ไหมการเสียชีวิตก็ต่ำจนไม่รู้จะต่ำยังไงละติดเชื้อกันไปเป็นเกือบหมื่นคนภายในช่วงสั้นๆแต่ว่าเสียชีวิตแค่ประมาณไม่ถึง10คนเท่านั้นเองถือว่าต่ำมาก แต่ของเราก็ยังจะกักกันเองนะครับ กักนะไม่ใช่กัด <laughs> ทีนี้ก็คือเราสามารถปิดเกาะไปเลยหรือปิดกั้นพื้นที่ทางทะเลไปเลยเสร็จแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าทางอากาศอย่างเดียวทางบกทางน้ำไม่ให้เสร็จแล้วก็ไม่ต้องกักตัวก็คือใช้การตรวจเนี่ยเหมือนอันเนี้ยแหละ ขึ้นอยู่กับมานานแค่ไหนใช่ไหม ใช้การตรวจบ่อยๆแทนคือแค่ตรวจแล้วไม่เจอเชื้อก็โอเคแล้วอ่ะถ้าเจอเชื้อถึงจะให้กักอยู่ในห้องสิ ศรีลังกาเนี่ยเขาก็เปิดด้วยความจำเป็นด้านเศรษฐกิจจริงๆเพราะว่าช่วงนี้เขาก็อย่างที่เห็นกราฟไปแล้วเขาก็มีการพุ่งเรื่องของโควิดมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ซะอีกคือเรียกได้ว่าช่วงเนี้ยเตี้ยๆเนี่ยไม่ยอมเปิดเนาะนะมาช่วงแบบเนี้ยถึงจะตัดสินใจเปิดเนาะ แต่ว่าก็ยังดีช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำแต่อันนี้คือบางประเทศคือช้าแล้วก็ช้าอีกก็คืออ้างความปลอดภัย แต่ว่ายังไงก็ช่างเพราะว่าคนทำงานยังคงมีเงินเดือนอยู่ตามปกติแต่ว่าคนที่ประชาชนตาดำๆจะยังไงก็แล้วแต่คนทำงานก็รอดกันไป คือคนเราเนี่ยนะถ้าคิดจะทำสักอย่างเนี่ยมันก็ทำได้แต่ว่าการที่เขาเอาแต่อ้างนู่นอ้างนี่เนี่ยแสดงว่าเขาไม่คิดจะทำไงเพราะในนี้เขาก็บอกนะว่าเราอยากจะเปิดแบบที่เน้นความปลอดภัยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่ไงการตรวจแบบทุกอย่างเนี่ยก็คือถูกเซตขึ้นมาเพื่อให้ทางเกาะเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วก็สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ คือถ้าคนคิดจะทำสักอย่างมันก็ทำได้เนี่ยศรีลังกา tourism เขาเป็นคนบอกเอง แล้วก็เขาก็ได้ทดลองแล้วนะต้อนรับนะ ทีเดียวรวดเดียวนะชาวยูเครนนะ Ukrainian tourist เนี่ยถึง 1,700 คนเป็น charter flight เราก็เคยคิดจะให้นักท่องเที่ยว Special Tourist Visa มาด้วย charter flight เหมือนกันแต่สุดท้ายคือได้แค่300คนคือแพ้ศรีลังกาเขาทำได้ตั้งแต่ก่อนเขาจะบอกว่าเปิดซะอีกครับ 1,700 เนี่ยนะของเราบอกว่าเปิดแต่ว่าเราจะเอาสัก 1,200 คนเดือนตุลานะสุดท้ายได้แค่ไม่ถึง300คน นะก็คือเขาได้ทดลองนำร่องไปแล้วไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะเปิดแบบมั่วๆเขาบอกว่าเป็น Pilot Project ของเขาเลยทดลองก่อนเปิดจริงแล้วชาวยูเครน 1,700 คนมาเที่ยวศรีลังกาได้ แล้วก็ทดลองเรื่องของความปลอดภัยกันแล้วคือของเรานี่คือไม่ได้มีทดลองอะไรเลยนะอย่างที่บอกนะก็คือแค่ราคาคุยราคาคุยรับมือไหวรับมือได้เราต้องเปิดสู้แล้วไปมาของจริงคือทำไม่สำเร็จ แล้วก็มาดูวิธีการของศรีลังกาก็คือเขามีโรงแรมประมาณ55แห่งที่จะกำหนดให้นักท่องเที่ยวต้องไปพักในโรงแรมนี้แต่ว่าไม่ใช่ Alternative Quarantine ASQ หรือแต่อย่างใดนะก็คือนักท่องเที่ยวก็จองได้เฉพาะโรงแรมพวกนี้ ซึ่งเขาจะจำกัดบริเวณนี่ไง off limit to local คือจำกัดบริเวณให้แยกกันกับคนท้องถิ่น ก็คนที่อยู่ได้กับนักท่องเที่ยวก็คือมีแต่สตาฟของโรงแรมเท่านั้นเองครับเขาจำกัดบริเวณเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เถอะคุณจะต้มยำทำแกงไงก็แล้วแต่เถอะขออย่างเดียวไม่อยากกักได้ไหมเพราะว่าการกักตัวนี้มันเป็นอะไรที่เสียหายมากฉะนั้นคุณจะแยกพื้นที่ว่านักท่องเที่ยวอยู่ได้ในวงจำกัดคุณจะตรวจแยงจมูกสักกี่รอบก็เชิญแต่ว่าขออย่างเดียวอย่ากัก แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คือจะถูกขอให้ตรวจแบบ PCR test เนี่ยในวันที่ 4 หลังจากที่เขาได้เดินทางเข้ามาแล้ว แล้วเขาก็จะมีการตรวจอีกรอบนึงในวันที่ 7 แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่มากกว่า 1 สัปดาห์เขาก็จะถูกขอให้ตรวจอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 3 แค่นี้ก็ได้แล้ว เขาบอกว่า more than a week ใช่ไหม ก็ไม่ได้บอกต้อง 14 ใช่ไหมสมมุติเราอยู่สัก 10 วันก็จะให้ตรวจ 3 รอบของเราหรือเราอ้างว่ามีการกักกันที่ดีที่สุด เราไป บังคับโรงแรมให้เขาต้องทำอะไรมากมายเพื่อจะเป็นสถานกักกันที่ได้มาตรฐานตามใจของคนจัดการแต่ว่าสุดท้ายคือเราตรวจแค่2รอบเท่านั้นเองครับ อันนี้คือเขาไม่ได้กักด้วยซ้ำแต่ว่าเขาให้ตรวจถึง3รอบ รอบแรกก็คือวันที่4รอบที่2ก็คือวันที่7รอบที่3คือถ้าคุณอยู่มากกว่า1สัปดาห์ถ้าเกิดคุณอยู่แค่สัปดาห์เดียวแล้วคุณกลับก็ตรวจแค่2รอบนี่ไงรอบที่3ถ้าเกิดว่าอยู่มากกว่า1สัปดาห์ฉะนั้นจะวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ตรวจเป็นครั้งที่3คือนักท่องเที่ยวเขายอมขออย่างเดียวอย่ากัก แล้วก็ยังมีเรื่องของประกันว่าของเราเนี่ยประกันแพงมหาโหดอย่างที่บอกอ่ะถ้าเป็นประเทศเสี่ยงสูงซึ่งยุโรปหรืออเมริกาตอนนี้กลายเป็นเสี่ยงสูงทุกประเทศอยู่แล้วแหละยุโรปนี่เสี่ยงสูงแน่ๆส่วนใหญ่ยกเว้นแถบบนๆนะฉะนั้นประกันเนี่ยถ้าเขาอยู่90วันเนี่ยประกันนี่ 8,000 ถึง 12,000 แน่นอนแต่อันนี้คือประกันเขาคิดแค่2สัปดาห์เพราะอย่างที่บอกคือไม่ต้องอยู่ยาวก็ได้ของเรานี่คือจะเน้นคนอยู่ยาวตลอดฉะนั้นเราก็จะบังคับเขาซื้อก็คือ ขั้นต่ำ1เดือนแต่อันนี้คือ12 US ดอลลาร์ซึ่งครอบคลุมวงเงินถึง 50,000 USD ของเราเหรอ 100,000 USD แล้วก็แพงกว่าเขามากมายเพราะอันนี้มันแค่400ไม่ถึง400 370 380 บาทประมาณนี้นะ ก็คือครอบคลุมเรื่องของการรักษาพยาบาลโควิดสำหรับ2สัปดาห์แรกของการมาเที่ยวแสดงว่ามาไม่ถึง2สัปดาห์ก็ได้เขาไม่ได้บังคับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คืออยู่ได้30อยู่แล้วใช่ไหมก็โอเคถือว่าถ้าไปอยู่30วันจริงๆนะตรวจแค่3ครั้งเสร็จแล้วก็ประกันครอบคลุมแค่2สัปดาห์แรกก็โอเคแล้วอ่ะ แล้วก็พวกเขาจะต้องมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดจะเดินทางไปตามจุดท่องเที่ยวที่กำหนดก็มีการควบคุมโดยเจ้าหน้าที่ใช่ไหมก็โอเค ยังไงก็ได้ขอให้อย่ากักแล้วกันเอาเป็นว่าเที่ยวศรีลังกานี่สงสัยจะเป็นเชิงแบบคล้ายๆทัวร์หรือเปล่าไม่รู้นะว่าจะต้องมีคนติดตามไปด้วยอะไรเงี้ยก็โอเคติดตามด้วยก็ได้ก็ขออย่างเดียวอย่ากักก็พอ ของเราก็มีกำลังคนที่จะทำได้เยอะนะตอนนี้ว่างงานกันเยอะใช่ไหมก็ทำสี่ยกเว้นแต่ว่าเราบอกว่าเราไม่ไว้ใจคนกันเองเอ้า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็เขาก็มีห้ามบางประเทศเข้าเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอ่ะก็คือถ้าเกิดใครที่เคยไปอยู่อังกฤษ มาแล้วเกิน2สัปดาห์ต้องอยู่เกิน2สัปดาห์นะไม่ใช่ไปอยู่แค่ไม่กี่วันที่อังกฤษเสร็จแล้วมาก็ยังได้อยู่นะแต่เกิดอยู่เกิน2สัปดาห์เนี่ย ก็คือไม่ให้เข้าแค่นั้นเองแล้วก็เที่ยวบินจาก UK ก็ ถูกห้ามแค่นั้นเองเฉพาะ UK อย่างเดียวเพราะว่าเรื่องไวรัสกลายพันธุ์ ก็สรุปนะครับวิธีการของศรีลังกาก็คือไม่ได้กักตัวนะเท่าที่ออฟพูดข่าวนี้ไม่มีคำว่ากักตัวสักคำไหมไม่มีนะไม่ได้กักตัวนะคุณจะอยู่แค่7วันก็ได้เบื้องต้นคือมีใบตรวจโควิด อันนี้คือนิดนึงก็คือ เรื่องวันที่4นี่คือหมายถึงว่ามีใบตรวจโควิดPCR test taken up to 4 days before their arrival เอาขอแก้นิดนึงก็คือมีการตรวจก่อนมาก่อนเข้าประเทศศรีลังกา4วันนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ96ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ถึง7วันเนี่ยก็คือจะมีการตรวจ2รอบ ก็คือสรุปว่า2รอบอยู่ดีแต่ว่าแค่ว่าไม่ได้ระบุว่าตรวจวันที่เท่าไหร่บ้างเท่านั้นเองและตรวจ3ครั้งถ้าเกิดว่าเขาอยู่มากกว่า1สัปดาห์นะครับก็คือใช้การตรวจแทนแล้วก็ค่าประกันก็คือ12 US ดอลลาร์ วงเงิน 50,000 US สำหรับค่ารักษานะ 1,500,000 กว่าบาทสำหรับ2สัปดาห์แรกที่เขาอยู่ในศรีลังกา แล้วก็ถ้าเกิดว่า เขาจะไปสถานที่ท่องเที่ยวก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ติดตามไปด้วย แล้วก็สุดท้ายคือเขาก็จะแยกส่วนว่านักท่องเที่ยวจะอยู่ในโรงแรม55แห่งที่เขากำหนดไว้ซึ่งจะอยู่แยกกับคนท้องถิ่น นะก็คนที่อยู่ด้วยก็คือมีแต่สตาฟของโรงแรมเท่านั้นเอง ครับคือวิธีการของเขานะซึ่งออฟก็ไม่ได้บอกว่าเราจำเป็นต้องไปทำตามเขาแต่ว่าเราสามารถเอาวิธีของเขามาปรับใช้ได้จังหวัดท่องเที่ยวเปิดก่อนได้เลยมาดูว่าพอเราเจอเว็บ2แล้วยังไงคนจัดการประเทศไม่มีตังค์แล้วจังหวัดท่องเที่ยวเขาก็จะยังรอคอยความช่วยเหลืออยู่เหมือนเดิมหรือยังไง ก็ไม่ได้โทษเขานะ เพราะว่าเราห้ามไม่ให้เขาเปิดเองอ่ะใช่ไหม แต่จริงๆก็อยากเห็นว่ามีการดิ้นรนนะ <laughs> เพราะว่าเราเปิดได้ อ๊อฟก็เห็นว่าเราเปิดได้นะครับ แต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ